สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามร้านของเราครับ Overhorn Sound Bangkapi ด้วยครับ ในวันนี้เราอยู่กับรถที่ลูกค้าภาคภูมิใจและออกมาใหม่ล่าสุดป้ายแดงเลยครับ นั่นคือเจ้า Toyota Fortuner Legender นั่นเองครับ มาในรูปของสีดำทั้งคันแบบนี้เลยนะครับ ในวันนี้ครับเราจะมาปรับปรุงเรื่องของคุณภาพเสียงและระบบเสียงให้กับเจ้ารถ Toyota Legender คันนี้ครับ โดยในวันนี้เราจะมีการติดตั้งครับในส่วนของตัว Active Subwoofer เพื่อเพิ่มพลังเสียงเบส อัปเกรดตัวชุดลำโพงใหม่ เพื่อให้ได้คุณภาพเสียงรายละเอียดเสียง เสียงกลาง เสียงแหลมได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และคันนี้ครับยังมีการเลือกใช้ Active Subwoofer ที่รวมเอาข้อดีครับของพลังเบสกับระบบ ดี เอส พี เข้าด้วยกันด้วยครับ เพื่อทำให้ครับระบบเสียงคันนี้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น แก้ไขในเรื่องของเฟสที่มาไม่พร้อมกัน ให้เฟสนั้นมีการเข้ากันมากยิ่งขึ้น ฟังแล้วได้อรรถรสได้เวทีเสียงแบบเดียวกันมาจากทางด้านหน้าเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาแนะนำในเรื่องของอุปกรณ์ที่เราใช้กันก่อนนะครับ รวมถึงการติดตั้งสำหรับรถ Fortuner Legender คันนี้ด้วยครับ ไปชมกันเลยครับ ภายในของ Toyota Legender คันนี้มีความแตกต่างนะครับ ใหม่ล่าสุดเลย ในเรื่องของจอมัลติมีเดีย คุณผู้ชมจะเห็นว่าจอเขาจะมีขนาดที่ใหญ่มากยิ่งขึ้น ภาพคมชัด มีรายละเอียดที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ ในแง่ของระบบเสียง Fortuner Legender มีทั้งหมด สอง โมเดลด้วยกันครับ แบบที่เป็น standard ของรถ นั่นก็คือลำโพง สอง ทาง สังเกตว่าจะมีลำโพง tweeter มาให้ ลำโพงเสียงกลางที่ประตูแบบนี้ครับ ข้อดีของการเลือกใช้ระบบ System แบบ Standard นะครับ ในเรื่องของการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงสามารถทำได้ง่ายและค่าใช้จ่ายน้อยกว่าครับ ในแง่ของสัญญาณแต่ละชุดแต่ละชุดของรถคันนี้เขาจะมีสัญญาณที่เป็นแบบ Full Range มาให้แล้วนะครับ สามารถนำมาใช้ในการติดตั้งและอัปเกรดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนที่สองครับ ระบบเครื่องเสียงแบบ เจ บี แอล Built-in เขาจะมีเสียงกลางเพิ่มมาให้อยู่ที่บริเวณคอนโซลแบบนี้ครับ โดยจะมีการแบ่งสัญญาณมาแล้วครับ สัญญาณ Channel ของเสียงกลาง Channel ของเสียงเบส เสียงแหลมนะครับ วันนี้ลูกค้าของเราเลือกใช้ชุดลำโพงของ เจ แอล Audio ครับ ลำโพงแบรนด์ดังจาก ยู เอส เอ เลยนะครับ ลำโพงเซตนี้ครับ เป็นรุ่นที่เขาเน้นนะครับในเรื่องของการให้พลังเสียงเบส โดย character ของเขาเนี่ยลำโพงวูฟเฟอร์สามารถทำงานหรือรองรับพลังเสียงเบสได้เยอะนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับลำโพง tweeter ที่เพิ่มความใส ให้กับระบบรถของเรานั่นเองครับ ถัดมาอุปกรณ์ที่ สอง คันนี้เราเลือกติดตั้ง Subwoofer ของทาง Prism นะครับ ตอนนี้เนี่ยเขามีเทคโนโลยีใหม่นะครับที่มีการรวมกันระหว่างข้อดีของ ดี เอส พี Amplifier และ Subwoofer เป็น Integrate Amp หรือ All in One นั่นเองครับ เขามาพร้อมกับ Subwoofer ขนาด แปด นิ้วนะครับ และมาพร้อมกับภาคขยายสำหรับการขับตัวชุดลำโพง เจ แอล ก่อนหน้านี้นะครับ สามารถขับได้ และยัง built in ระบบ ดี เอส พี สำหรับการปรับแต่งเสียงครับ และสุดท้ายยังเป็น Player มาให้ด้วยนะครับ ในเรื่องของ Player เนี่ยเขาจะมีตัว Controller แบบนี้นะครับ built in มาให้ เดี๋ยวเราจะหาตำแหน่งการติดตั้งที่ดูเหมาะสมและลงตัว ชุดลำโพงคู่หน้าแบบ สอง Channel Two Way นะครับ ชุดลำโพงเซตนี้ก็จะมีการแยกกันของลำโพงวูฟเฟอร์เสียงกลาง หกจุดห้า นิ้วครับ สามารถใส่ช่องตำแหน่งเดิมของรถ Toyota Legender คันนี้ได้พอดีเลยนะครับ ลำโพงตัวนี้ครับเน้นในเรื่องของการให้พลังเสียงเบสได้อย่างหนักแน่นครับ รองรับเบสได้ดีมากยิ่งขึ้น และคันนี้ก็มีการเสริมด้วยอุปกรณ์ซับเสียงที่ประตูรถด้วยครับ เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ ติดตั้งเพิ่มเข้าไป และสุดท้ายครับก็ยังติดตั้งตัวลำโพง tweeter เข้าไปด้วยที่หูช้างนั่นเองครับ ลำโพงคู่หลังเป็นลำโพงแบบ สอง Channel Two Way นะครับ แต่เราเลือกใช้เป็น Two Way แบบ Coaxial ที่มีลำโพง tweeter และลำโพงเสียงกลาง Mid Range แบบนี้นะครับ อยู่ในตัวเดียวกันแบบนี้เลย เพื่อทำให้ตำแหน่งเดียวกันแบบนี้ ช่วยในเรื่องของตอบสนองเรื่องของเบสกลางแหลมได้อย่างครบถ้วนทั้ง สาม ย่านความถี่นะครับ และเสริมให้ผู้โดยสารด้านหลังได้ยินรายละเอียดเสียงที่ครบถ้วนมากยิ่งขึ้นครับ ก็ติดตั้งเข้าไป ที่ช่องตำแหน่งเดิมของเขาได้เรียบร้อยเลยนะครับ ซับวูเฟอร์คันนี้ครับพี่เจ้าของรถเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับสำหรับการให้พลังเสียงเบสได้ดีที่สุดเลยนะครับคันนี้เราติดตั้งซับวูเฟอร์ไว้ที่ที่วางเท้านะครับตำแหน่งครับค่อนข้างเหมาะสมนะครับแล้วก็ไม่ใหญ่มากจนเกินไปครับสามารถนั่งได้สะดวกสบายเหมือนเดิมครับ ตัวซับนะครับมาพร้อมกับดอกซับขนาด แปด นิ้วสำหรับการไปขับตัวชุดลำโพงใหม่นั่นเองครับ เจ แอล Audio ติดตั้งเข้าไปได้เรียบร้อยครับทางร้านของเราครับมีการทำเคสนะครับในการป้องกันตัวอุปกรณ์อย่างเช่นการวางสิ่งของต่างๆนะครับก็สามารถวางได้เหมือนเดิมครับไม่กระทบตัวซับวูเฟอร์นั่นเองครับ
Stay with me 真夜中のドアを叩き。
และคันนี้ได้เพิ่มเติมจอ display นะครับ controller นั่นเองนะครับในการควบคุมปรับ preset เสียงนั่นเองครับโดยเราได้มีการเซตเสียงรูปแบบต่างๆครับไว้ให้พี่เจ้าของรถได้เลือกฟังเผื่อว่าเราชอบสไตล์ไหนเราก็สามารถเลือกฟัง preset นั้นๆได้เลยนะครับพร้อมทั้งยังควบคุมเรื่องของ Volume นะครับ Volume Sub ได้ด้วย และยังเป็นเหมือนกับตัว Player ยู เอส บี ได้ด้วยครับ Legender คันนี้ครับได้รับการอัปเกรดเรื่องของระบบเครื่องเสียงครับ โดยการติดตั้งตัวชุดลำโพงคู่หน้าชุดหลังนะครับ แล้วก็จะตัว Active Subwoofer ที่สามารถควบคุมระบบเครื่องเสียงครับ จากที่ผมครับได้มีการปรับจูนผ่านเจ้าตัว ดี เอส พี นะครับ เสียงที่ได้ครับน่าฟังมากยิ่งขึ้น มีรายละเอียดเสียงที่ชัดเจนครับ เสียงแหลมก็มีความคมชัด เบสมีความหนักแน่นกำลังดีครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดครับที่สนใจอยากจะอัปเกรดระบบเครื่องเสียงแบบนี้ครับและให้ทางผมครับเป็นคน set up ระบบเครื่องเสียงครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ร้านของเรา Overhorn Sound Bangkapi อยู่บนถนนเสรีไทย สามสิบสาม นะครับ สามารถเข้ามาแวะเข้ามาสอบถามหรือใช้บริการกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ